สวย อ้าวสวัสดีสวย
สวัสดีสวยคร
สวัสัดีสวยก่อนเร็วสวัสดีสวยสวยก่อนเร็วสวยสวัสดีก่อน
บ
สวัสดีสวยครับสวัสดีครับ
หิวมากนะคะ หิวมากแล้วคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ขอกินหน่อยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> น้องหิวนะคะ คุณตาให้หนูกินหน่อยครับ น้องพลายกินแล้วนะคะ หิวมากๆเลยครับ หนูหิว หนูหิวครับ เดือดซอสเส้น ว้าย ให้น้องหายใจก่อนนะคะ แล้วให้น้องกินต่อ
วิ่งเร็ววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เล่นกับน้องด้วยนะคะ น้องจะได้ล่าเริง ไม่ใช่ลูกนมไม่ได้อยู่นี่ลูก นมไม่ได้อยู่นี่ ไปหาคุณตานะคะ ให้น้องเดินเล่นหยอกน้องนะคะ น้องจะได้อารมณ์ดีนะคะ ให้น้องออกกำลังกายก่อนกินนมนิดหน่อย หิวแล้วครับ คุณตาให้กินหน่อยครับ น้องพลาย น้องพลายมีบุญเองครับ ดูเสียงกินนะคะ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ จะหมดแล้วนะคะ เหลือนิดเดียว ดูท่ากินนะคะ น้องพลายของเรา
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
<laughs> หมดแล้ว ดูมือนะคะ ดูงวงน้อยๆของน้อง
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวถึงเวลากินอีกนะครับ
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับเดี๋ยวให้น้ำอุ่น
เดี๋ยวให้กินนมแม่สลับกับนมเสริมครับ สวัสดีหน่อยลูก สวัสดีครับ หนูชื่อน้องพลายมีบุญครับ